ของไม่มีค้างสต็อกนะคะ เราส่งไว ไปไปไปอยากทานทานไม่เป็นลูกไม่อยู่ไม่เป็นไรรอลูกกลับมาก่อนนะคะ1100รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นได้เลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นได้เลยค่ะ1100นะแม่นี่ลูกใหญ่ๆกลมๆ
พี่ปาครับ
ภูเยอะๆพี่ปานะคะพี่ปาเตรียมเข้าบ้านค่ะพี่ปาอย่าลืมเข้าบ้านพี่ปาอย่าลืมเข้าบ้านนะคะไป
เปิดประตูเข้าได้เลยค่ะพี่ปา
พี่ปาอย่าลืมเข้าบ้านนะไปเลยไปเลยมันทำไมมันไปฝั่งนู้นเยอะจังล่ะให้มันอยู่ตรงกลางหน่อย
แคปแล้วกดหนึ่งครับพี่ปา
ไปไปไปพี่ปาเข้าบ้านเลย พี่ปาเข้าบ้านได้เลยนะคะอย่าลืมเข้าบ้านนะไปไปไปต่อเลย ไปต่อเลย
ไปไปไป
ลูกย่อมย่อมบ้างนะคะลูกย่อมย่อมแต่สวยนะ5 ภู2.6 กิโลค่ะ2.6 กิโล
827 ค่ะ
เท่าไหร่นะ
827ค่ะ
827เอาไป700เลยไป827เอาไป700เลย827เอาไป 700
พี่อ้อมครับ พี่อ้อมพี่อ้อม
ไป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 
พี่ปอไอ้นี่อยู่ข้างหลังนู้นอะ
พี่อ้อมแคปแล้วกดหนึ่งครับพี่อ้อม
พี่อ้อมพี่อ้อมพี่อ้อมแคปแล้วเข้าบ้านเลยนะคะอย่าลืมเข้าบ้านนะคะฝนตกแล้วเข้าบ้านด้วยค่ะไป ฝนตกแล้วอย่าลืมเข้าบ้านนะพี่อ้อมนะไปไปเลย
ข้างหลังเลยหนูข้างบน
แคปแล้วดันหนึ่งขึ้นมาแล้วเข้าบ้านเลยค่ะ เข้าบ้านได้เลยไปเท่าเดิมค่ะเท่าเดิมเท่าเดิมแต่ว่า ฉ่ำเลยดาวราคาลงให้เยอะแยะเลยไปโอเคแล้วแหละไปเลยไปอย่าลืมไปนะ อย่าลืมไปนะอย่าลืมเข้าบ้านนะทุกคนต้องเข้าบ้านนะจ๊ะไป
มีใครเด้งนะ
3 กิโล 3 กิโล 7 3 กิโล 7
1135 ค่ะ
เท่าไหร่นะ
1135ค่ะ
1135 1135เอาไป1100 1100ค่ะไป1100พอแม่ไปเลย1100เดี๋ยวหาลูกย่อมย่อมให้ค่ะ1100อันนี้ภูใหญ่ไปรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลย1100พอแม่ไปรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นนะแม่นะ รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นให้หนูหน่อยแม่เร็ว
มีก่อนเลยสักของแทน
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลย ขายของถามแต่เรื่องขายของนะคะสนใจสินค้าถามสินค้าเรื่องอื่นพักขี้เกียจตอบเพราะว่าถ้า100 คนถาม100 คนมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องถามเพื่ออะไรถามแล้วได้อะไรไม่ต้องถามอยากรู้กดติดตามบ้านฟ้าไว้ก็จะรู้ความคืบหน้าเคลื่อนไหว
พี่หมวยครับ
ลูกได้เดี๋ยวจัดให้ค่ะนี่ให้พี่หมวยก่อนนะคะพี่หมวยแคปแล้วเข้าบ้านพี่หมวยแคปแล้วเข้าบ้านเลย พี่หมวยแคปแล้วเข้าบ้านเลย นะคะรบกวนพี่หมวยแคปแล้วเข้าบ้านเลยลูกค้ารีวิวน่ากินมากขอบคุณค่ะคุณคิมรอรหัสต่อไปนะจ๊ะคุณคิมจ๋า ไปเลยไปเลยแคปแล้วเข้าบ้านไปไปไปต่อไปต่อไปไปเลยไปเลยไปเลยขอแบบสองลูกภูใหญ่ๆจัดให้แม่สองลูกภูใหญ่ๆนะคะรอลูกค้าเสิร์ฟอยู่ ลูกค้าเสิร์ฟแม่ค้าก็จะเสิร์ฟเอากลมๆมาเด็กภูใหญ่ๆ นี่ถูกใจไปเลยแหละบอกเลยได้ไปเปิดกล่องมาโอ้โหทุเรียนลูกสวยมากจะต้องชมแบบนี้ ไปสองลูก8 กิโล8 โลครึ่งค่ะแม่สองลูกภูใหญ่ๆนะ
2578ค่ะ
เท่าไหร่นะ
2578ค่ะ
2578เอาไป2500เลยแม่2500รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย2500ลูกโคตรใหญ่ นะคะ2500นะแม่นะไปจบจบ2500เลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยลูกกลมใหญ่5ภูเต็มๆใครที่บอกว่า
พี่แจ๋วแหววครับ
พี่แจ๋วแหวว พี่แจ๋วแหววเอาไปเลยพี่แจ๋วแหววเตรียมเข้าบ้านนะคะแคปแล้วเข้าบ้านคุณแอมคุณแอมรหัสต่อไปเดี๋ยวปักคุณแอมนะนี่ให้พี่แจ๋วแหววก่อนนะพี่แจ๋วแหววเข้ามาก่อน
พี่เจ้าแหววแคปครับ
ไป
พี่เจ้าแหววแคปแล้วกด1ครับ
พี่แจ๋วแหววแคปเลย แคปแล้วเข้าบ้านเลยนะพี่แจ๋วแหววอย่าลืมเข้าบ้านนะแคปแล้วเข้าบ้านเลย เนี่ยสองลูกนี้สวยมากค่ะสองลูกนี้สวยมากตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ หมอนทองแพรรี่ตรงปกไม่จกตาแน่นอนค่ะพี่แจ๋วแหววแคปแล้วเข้าบ้านเลย ไปต่อเข้าบ้านเลยนะไปเอาไปเลยเอาไปเลย ต่อไปเลยพี่แจ๋วแหววอย่าลืมเข้าบ้านนะจ๊ะไป ไป สองลูก อันนี้ก็สวยนะเดี๋ยวถามพี่อะไรก่อนเดี๋ยว7 กิโล7 กิโล4
2171ค่ะ
เท่าไหร่นะ
2171จ้ะ
2171เอาไป2100พี่อันนี้เอาไหมคะ
พี่แอมเหรอ
เดี๋ยวพี่แอมเอาไหมพี่แอมเอาไหม พี่แอมเดี๋ยวให้ขออนุญาตให้พี่แอมก่อนนะคะพี่แอมเอาไหมลูกสวยเหมือนกัน
พี่แอมรับไหมครับรับพิมพ์รับมาครับพี่แอม
พี่แอมรับไหมรับพิมพ์รับได้เลยนะ ว่าไหนพี่แอมโอเคอันนี้ให้พี่แอมนะคะไป
รับค่ะโอเครับครับ พี่แอมรอแคปแล้วกด1ครับพี่แอม
ดันหนึ่งนะพี่แอมนะดันหนึ่งเลย
แคปแล้วดัน1 ครับ
แคปแล้วเข้าบ้านได้เลยนะคะ
แคปแล้วเข้าบ้านนะครับ
แคปแล้วเข้าบ้านนะคะดันหนึ่งมาเลยแคปแล้วเข้าบ้านได้เลยค่ะคุณแอมไปต่อเลยจ้า
มาแล้วครับ
ไป โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมา
แมว
แคปแล้วเข้าบ้านเลยคุณแอมแคปแล้วเข้าบ้านเลยนะคะอย่าลืมเข้าบ้านนะ ไปหนึ่งลูก
ใจหาย ใจหายโบ
3 กิโล 9 3 กิโล9
1191ค่ะ
1191เอาไป1150 1150ค่ะ 1150ไปแม่1150ลูกสวยนะภูเขายาวมาก1150เท่านั้นรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นได้เลย1150ค่ะแม่รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยนะคะ
พี่ขอชื่อเล่นด้วยครับพี่น้องแขกนะครับ
ขอให้พี่น้องแขกค่ะพี่น้องแขกได้เลยค่ะ
โอเค
พี่น้องแขกเชิญค่ะ
พี่แขกพี่เค พี่น้องแขกแล้วกันโอเค โอเคโอเค พี่แขกแล้วกดหนึ่งครับพี่
เป็นได้แค่พี่น้องอะนะ
ไป กำลังแกะทุเรียนคุณแพรรี่อยู่เลยค่ะอร่อยมากสั่ง2รอบแล้วทุเรียนเราเนื้อดีนะคะพี่ไม่ต้องกลัวทุเรียนแก่จัดมาก
ท้องครับคุณแค่พี่น้อง มาแล้วครับ
ไปถึงยังไงก็อร่อยอันนี้มีลาดำนะคะอันนี้ให้ดูก่อนมีลาดำลาดำเนื้ออร่อยนะถ้าใครไม่ติดลาดำ F ได้เลยภูสวยไป
ลูก
ไม่ติดลาดำ F ได้เลย3 โล 4 3 โล 4
1051ค่ะ
เท่าไหร่นะ
1051ค่ะ
1051เอาไป999ค่ะ999 ใคร
พี่หญิงครับ
999สวยมาก
พี่หญิงพี่ยอหญิง
พี่ยอหญิงพี่ยอหญิงไปเลยค่ะอร่อยมากสั่ง2รอบแล้วขอบพระคุณนะคะพี่ยอหญิงไปเลยจ้าแคปแล้วเข้าบ้านได้เลยนะคะ แคปแล้วอย่าลืมเข้าบ้านด้วยนะ แคปแล้วเข้าบ้านเลย พี่ยอหญิงแคปแล้วเข้าบ้านได้เลยจ้า ไปแคปแล้วก็เข้าบ้านได้เลยอ่ะไปต่อเลยพอ เข้าบ้านได้เลยจ้าพี่ยอหญิงอ่ะไปนี่2ลูก2ลูก2ลูกแบบ2ลูกแบบภูโคตรใหญ่2ลูกแบบภูโคตรใหญ่ เตรียมตัวนะเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น นี่
เพิ่งไปเปลี่ยนหน้าจอมานะวันนี้
7 กิโล 3 7 โล 3
2143ค่ะ
เท่าไหร่นะ
2143ค่ะ
2143เอาไป2099 2099นะคะ ไปได้เลยจ้า รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่น2ลูกสวยมากใหญ่เวอร์ ใหญ่เวอร์อลังเวอร์รับพิมพ์รับมาได้เลย2099ค่ะแม่ลูกนี้นะ ใครรับพิมพ์มาได้เลยรับพิมพ์มาได้เลยรับพิมพ์มาได้เลยคุณแม่เพนเอาไหมเอ่ย2ลูกสวยมาก2ลูกงามๆ2ลูกงามๆเอาไหมคะคุณแม่เพน เอาไหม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  ไปเลยเอาไหมเอา ไป
เงาะ
2099ค่ะ
พี่นุชครับ
พี่นุชเอานะ พี่นุชเตรียมแคปแล้วเข้าบ้านได้เลยจ้ะ
โอ้แกะเงาะทีนี้กระเด็นทั้งนี้
ไปไปไปพี่นุชแคป ไป พี่โน้ตนี่พาราดูพาราดีๆก่อนนะคะก่อนที่จะเอาไม่เอาดูพาราดีๆก่อนนะจ๊ะ แคปแล้วดันหนึ่งมาเลยแคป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 แล้วดันหนึ่งเลย
เหนียวหน้าเหนียวใต้
แคปแล้วดันหนึ่งมาเลย แคปแล้วดันหนึ่งแล้วไปต่อเข้าบ้านเลยนะคะอย่าลืมเข้าบ้านนะพี่นุชนะ พี่นุชอย่าลืมเข้าบ้านนะคะไปแคปแล้วดันหนึ่งมาเลยพี่นุชจ๋า ไปต่อเลยโอเคพี่นุชเข้าบ้านเลยนะ แล้วแหละไปเอายังมีอีกแบบสองลูกแบบสวยๆอยากให้แบบ สองลูกแบบเต็มโลสองลูกแบบเต็มกิโลไปเลย7 โล 6
2227ค่ะ
2227เอาไป2150 2150รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นได้เลยภูโคตรใหญ่ดูภูก็รู้ ทุเรียนไม่ต้องกลัวเลยแกะเปลือกมานี่โหภูคือแน่นน่ะ
พี่ลุงครับ
พี่หลุงไปเลยพี่หลุงเตรียมเข้าบ้านเลยค่ะขอจอเข้าใจให้ด้วยนะแม่กับขอบพระคุณทุกคนที่เอ็นดูค่ะไป
พี่รุ้งพี่อ๋อรุ้ง
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่หลุงแคบแล้วเข้าบ้านนะพี่หลุงนะไป
ใช่ลิ้นไม่ดีถ้าจุดชมวิวนี่
ไปเลยไปเลยไปเลย พี่หลุงแคบแล้วเข้าบ้านเลย ถึงค่ะน่าจะพอถึงนะพี่นะ พี่ลุงแคบแล้วเข้าบ้านได้เลยจ้ะแคบแคบแคบนะพี่ลุงจ๋า ไปแคบแล้วเข้าบ้านได้เลยพอหรือยังโอเคยัง
ของใครอ่ะ
เอาไปครับ
ไปต่อเลยไปต่อเลย สักพักเราจะไปต่อเลยนะคะ ใครที่แคปไม่ทันก็แคปของคนต่อไปได้เลยเอาแค่ชื่อบ้านแล้วเข้าบ้านก็พอ นะคะ แคปพาราไม่ทันไม่เป็นไรขอแค่เข้าบ้านถูกแล้วเดี๋ยวถามแอดมินนะคะแอดมินดูแลให้6 โล 6 โล 6
1947 ค่ะ
เท่าไหร่นะ
1947ค่ะ
1947เอาไป1900 1900ค่ะ1900เลย1900มาเลย รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นนะคะ1900 1900รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่น ไปแล้วค่ะจูจูไม่ไหวเชิญค่ะไปร้านหน้าเลยค่ะ1900ค่ะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นได้เลยจ้า ไปหน้าต่อได้เลยนะถ้าใครอยากได้อยากทานทุเรียนหมอนทองเกรดพรีเมียมก็จัดเลยพี่อะไรนะ
พี่ปลาครับ พี่ปลา
พี่ปาเชิญค่ะพี่ปามาเลย พี่ปามาเลยแคปแล้วเข้าบ้านแคปแล้วเข้าบ้าน เห็นคนรีวิวบ่อยใช่เราโอ้ฉ่ำมากรีวิวเรามีฉ่ำมากบอกเลยเราก็เป็นร้านต้นๆแหละต่อให้เรามาทีหลังเขาเนี่ยแต่ว่ารีวิวเราแบบแน่น รีวิวแน่นพิมพ์ไปได้เลยค่ะว่าทุเรียนแพรรี่ลองพิมพ์ขึ้นมาดู แล้วไปดูรีวิวได้เลยแต่ละที่แต่ละทางคือฉ่ำ
มาแล้วครับ
คือฉ่ำรีวิวคือฉ่ำอ่ะบอกแค่นี้แหละ หนึ่งลูกแบบจบไปเลย1 2 3 4อ่ะ5ภูไปเลยแม่ไป5ภูมี5ภูเอาไปเลย5กิโลพอดี1ลูก5โล1ลูก5โล
1499ค่ะ
1499เอาไป1450 1450พี่ส้มโอไปเลยพี่ส้มโอลูกใหญ่ทีเดียวจบเลยแม่5โล
พี่ส้มโอครับ
ไป พี่ส้มโอ พี่ส้มโอแคปแล้วเข้าบ้านนะคะแคปแล้วเข้าบ้านแค่นั้นพอแคปแล้วเข้าบ้านค่ะ แคปแล้วเข้าบ้านได้เลยนะแคปแล้วเข้าบ้าน มาหรือยังพี่ส้มโอจ๋ามาหรือยังแคปแล้วอย่าลืมเข้าบ้านนะจ๊ะพี่ส้มโอจ๋าไป อร่อยมากค่ะไม่เสียดายเงินเลยค่ะ
เขาเย่มาแล้วอ่ะ
ซื้อของให้ตัวเองกินไม่เป็นไรพี่ส้มโอไปแคปเข้าบ้านหรือยังพี่ส้มโอ
เขาเย่มาแล้วบอส
ก่อนที่จะเย้เนี่ยคือเข้าบ้านหรือยังเข้าบ้านหรือยังพิมพ์มาก่อนแล้วไปเหอะไปแล้วนานแล้วแหละพี่ส้มโอเข้าบ้านนะอย่ามัวแต่เย้
โอเคไป <laughs>
เย้อยู่แล้วไม่เข้าบ้านก็ไม่ได้กินนะ นะ อ่ะสองลูกแบบย่อมย่อมบ้างอ่ะเผื่อใครแบบอยากได้แบบสองลูกแบบคนเดียวปอกง่ายผู้หญิงปอกได้ไม่ต้องพึ่งแรงชาย5 โล 2
1555ค่ะ
เท่าไหร่นะ
1555ค่ะ
1555เอาไป1500รีวิวฉ่ำๆจริงพี่ทิพย์รีวิวฉ่ำมากทุเรียนแพรรี่1500ถ้าเราขายของไม่ดีจริงเราอยู่ไม่ได้หรอกนะคะเพราะต่อให้ทุเรียนไม่ดีเรามีบริการเคลมหลังบ้านดูแลให้ลูกค้ายังไงก็ต้องประทับใจของไม่ดีเรารับผิดชอบเราไม่มีเทไม่มีบิด
พี่เก๋ครับ
พี่เก๋มาเลยพี่เก๋มาเลย บายพี่เก๋ พี่เก๋เราขายของคุณภาพนะคะเราไม่ได้ขายทุเรียนแบบ5ลูก100แบบใส่กล่องนะ